สวัสดีครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอรายการใหม่มาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือตำราปืนแห่งเกม Call of Duty Mobile หลังจากอัปเดตล่าสุด 4.0 รายการนี้นะครับจะมาอธิบายปืนในเกมอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นจุดอ่อน จุดแข็ง ควรใช้งานยังไงให้ดึงประสิทธิภาพของปืนออกมาได้มากที่สุด ควรใส่ attachment อันไหน หรือว่าควรใส่ perk อะไรยังไง และใน EP แรกของอัปเดต 4.0 เนี่ย ขอเริ่มด้วยปืนยอดนิยมอย่างเช่น ปืน AK117 เลยละกัน เพราะว่าเป็นปืนที่คนใช้กันมานานมากแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าค่า stat ที่โชว์ในเกมเนี่ยมันไม่ตรง ถามว่ามันไม่ตรงคือยังไง ก็คือว่ามันไม่ได้แสดงถึงความสามารถที่แท้จริงของปืนในการเล่นเกมจริงๆนะครับ เราเลยจะมาดูค่า stat อย่างอื่นกันที่สำคัญกว่า และค่า stat ที่สำคัญจริงๆ ที่เราควรรู้คือ 1. Recoil หรือแรงดีดของปืนนั่นเอง เพื่อดูว่ามันคุมยากหรือคุมง่ายแค่ไหน อย่างที่ 2 ก็คือ damage ที่มันมีจริงๆในเกมว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราไปดูในค่า stat ที่มันโชว์เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ damage ที่มันบอกอะจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ในเกม อย่างที่ 3 ที่เราต้องดูนะครับก็คือ fire rate หรืออัตราการลั่นกระสุน และอย่างสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือค่า stat นี้ที่จะบ่งบอกเลยว่าปืนดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือ time to kill หรือแปลง่ายๆว่าความเร็วในการสังหารนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอีกทีเมื่อถึงจุดตรงนั้นนะ มาอย่างแรกก่อนอื่นเลยเรามาดู recoil หรือแรงดีดของปืนก่อนเนี่ย เพราะว่ามันจะบ่งบอกว่าปืนเนี่ยคุมยากหรือคุมง่ายแค่ไหนใช้ยากหรือใช้ง่ายนะครับ เส้นวิถีกระสุนด้านซ้ายคือ recoil ตอนที่ใส่ foregrip ไปแล้ว ส่วนวิถีกระสุนด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือ recoil ของปืนตอนที่ยังไม่ได้ใส่ foregrip เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่า AK117 เนี่ยเป็นปืนที่นิ่งมากๆเลยนะ เมื่อใส่ foregrip นะ ซึ่งดูได้จากวิถีกระสุนเนี่ยที่มันเกาะกลุ่มกันมากๆทำให้ปืนเนี่ยสามารถคุมได้ง่ายไม่ว่าจะในระยะใกล้หรือระยะไกล เทียบกับปืนอย่าง Man o' War เนี่ยก็คือ Man o' War เนี่ยดีดมากเลยนะ เมื่อเทียบกับ 117 พอเราไปดูอย่างปืน M4 ที่นิ่งมากๆเนี่ย 117 ก็เรียกได้ว่านิ่งพอๆกันเลยก็ว่าได้นะ ก็ทำให้ปืนเนี่ยเป็นปืนที่คุมง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างที่ 2 ครับ เราจะมาดูกันก็คือ damage เราจะดูกันในส่วนของกราฟตัวนี้นะ ที่จะเป็นเส้น damage ว่า AK117 ทำ damage ได้เท่าไหร่บ้างในแต่ละระยะ ซึ่ง AK117 เนี่ยสามารถทำ damage ได้ที่ 24 damage ต่อนัด หรือ 5 นัดตายนั่นเองนะครับ จาก 0 ถึง 14 เมตร และ 22 damage 5 นัดตายเหมือนกันนะ ก็คือตั้งแต่ 14 ถึง 22 เมตร และนัดละ 20 damage ซึ่งก็คือ 5 นัดตายเหมือนกัน ตั้งแต่ 22 ถึง 27 เมตร และนัดละ 17 damage ก็คือ 6 นัดตายแล้วทีนี้ตั้งแต่ 27 เมตร เป็นต้นไปนะ เป็นไปจนสุด map เลย สังเกตได้เลยว่าเป็นปืนที่สม่ำเสมอมากๆนะครับ เพราะว่าใช้ 5 นัดตายแทบทุกระยะเลย และเพิ่มมาเป็น 6 นัดตายในระยะที่แบบไกลมากๆจริงๆ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันมากนะทำให้ 117 เนี่ย มันเป็นปืนที่ใช้ง่ายเข้าไปอีกเพราะว่า Damage สม่ำเสมอทำให้เราคำนวณ damage ได้ง่ายนะ ไม่ว่าจะระยะไหนเราก็รู้ว่ามัน5นัดตายนะส่วนใหญ่ เทียบกับปืนเริ่มต้นอย่างเจ้าตัว M4 เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า damage ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าด้วยอัตราการลั่นกระสุนที่เร็วกว่าของ 117 เนี่ยทำให้มันสามารถสร้าง damage ได้มากกว่า M4 ในระยะเวลาเท่ากัน มาพูดถึงตัว fire rate แล้วก็เจ้าตัว AK117 เนี่ยมีอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 766 นัดต่อนาที ซึ่งเร็วแทบจะที่สุดในสาย AR เลยนะ เป็นรองแค่Type 25 ซึ่ง Type 25 เนี่ยจะมีอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 788 นัดต่อนาที แต่ถ้าเทียบกับปืนอย่าง M4 ที่มีอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 628 นัดต่อนาทีอะทำให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยนะว่า AK117 อะด้วยความที่มี fire rate สูงกว่า และ damage อาจจะเท่ากันก็จริง แต่มันทำให้ AK117 เนี่ยสร้าง damage ได้มากกว่าในระยะเวลาเท่ากันเมื่อเทียบกับ M4 นะ ข้อดีอย่างของปืนที่มีอัตราการลั่นกระสุนเร็วก็คือเวลาที่ยิงพลาดไปนัด2นัดเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเสียหายอะไรมาก เพราะว่ากระสุนนัดต่อไปออกมาได้เร็วทำให้ต่อให้เราพลาดนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่เป็นไรนะ เมื่อเทียบกับปืนแบบพวกที่อัตราการลั่นกระสุนช้าๆ มาเรามาถึงค่าความสามารถที่สำคัญที่สุดในเกมนั่นก็คือ time to kill หรือย่อสั้นๆว่า TTK นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยชัดเจนเลยก็คือว่าความเร็วในการสังหาร ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า TTK เนี่ยก็คือตั้งแต่จังหวะที่เรากดยิง ไปจนถึงตอนที่เลือดศัตรูเนี่ยลดลงเหลือศูนย์ซึ่งคำนวณด้วยอัตราการลั่นกระสุนและ damage ของปืน เราจะได้อัตราความเร็วในการสังหารมา ตัวเลขยิ่งน้อยแปลว่ายิ่งเร็ว ซึ่งก็แปลว่ายิ่งดีนะครับ และ time to kill ของปืน AK117 ตามกราฟนี้เลยนะ จะเห็นได้ว่ามีอัตราการสังหารอยู่ที่ 313 เสี้ยววินาที ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 27 เมตร และ drop ลงเหลือ 392 เสี้ยววินาที หลังจาก 27 เมตร เป็นต้นไปไปจนสุด map เมื่อเทียบกับปืนอย่าง M4 แล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่า AK117 เนี่ยสังหารศัตรูได้ไวกว่ามากในทุกๆระยะเลยนะ ถ้าสมมติว่าทั้งคู่เริ่มยิงพร้อมกันนะ คนหนึ่งถือ 117 คนหนึ่งถือ M4 เริ่มยิงพร้อมกันและยิงโดนทุกนัดพร้อมกันอ่ะ คนที่ใช้ 117 ก็จะชนะ 100%ทุกครั้งเลยนะ เพราะว่ามันสังหารได้เร็วกว่า จริงอยู่ที่ M4 อาจจะนิ่งกว่า 117 นิดหน่อย แต่ 117 ก็นิ่งมากพอนะที่ถ้าเราฝึกนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็สามารถยิงได้ในทุกๆระยะเลย ก็เลยกลายเป็นว่าประสิทธิภาพของ AK117 เนี่ยดีมากในทุกๆระยะ แม้กระทั่งในระยะไกล เมื่อเทียบกับปืนสุดโกงอย่าง HBR A3 เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า AK117 เนี่ยเดือดกว่ามากในระยะไกลด้วยซ้ำนะ ก็เลยถ้าจะเป็นปืนที่ดีที่สุดในสาย AR แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงในช่วงระยะไกลขึ้นไปเนี่ย มาทีนี้เรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นของปืนกันบ้างนะครับ จะได้รู้ว่าควรแต่งปืนยังไงและใช้ perk แบบไหน อย่างแรกเลยคือความเร็วในการเปลี่ยนแม็กซึ่งอยู่ที่ 2.35 วินาที ถือว่าไม่ได้ช้าแต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ เป็นความเร็วประมาณกลางๆอะ่ะ และความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อถือปืนเนี่ยอยู่ที่ 6 เมตรต่อวินาที ซึ่งก็เป็นเวลากลางๆเหมือนกันนะไม่หนักมากไม่เบามาก ในส่วนของ attachment ที่ผมคิดว่าจะช่วยส่งเสริมปืนได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ 1 Red Dot Sight เพื่อที่จะช่วยในการเล็งให้มันง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ซูมแคบจนเกินไป เพราะเดี๋ยวจะทำให้สู้ในระยะประชิดได้ยากนะครับ อย่างที่ 2 คือ Quick Draw ช่วยทำให้ยกปืนขึ้นเล็งได้ไวขึ้น ในจังหวะที่วิ่งไปชนกับศัตรูแบบระยะใกล้ๆเงี้ยเราจะได้ยกได้ไวขึ้นนิดหน่อย Quick Draw จะช่วยได้มาก อย่างที่ 3 เลยก็คือ Foregrip ถามว่าถ้าปืนนี้นิ่งอยู่แล้วจะใส่ทำไมก็ใส่มันนิ่งขึ้นไปอีกนะ เพราะว่า AK117 เนี่ยอย่างที่เรารู้ว่ามันดีในระยะไกลใช่ไหมที่เราคุยกัน ก็เลยถ้าใส่ Foregrip เนี่ยจะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการยิงระยะไกลได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเก่งมากๆ แล้วเราคิดว่าคุม recoil ได้ดีเนี่ย Foregrip อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยผมแนะนำว่าใส่จะช่วยได้มากนะครับ และอย่างสุดท้ายที่จำเป็นมากๆก็คือ extended mag หรือ mag ใหญ่ เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีอัตราการลั่นกระสุนที่ไวมากๆทำให้กระสุนเนี่ยหมดไว extended mag ก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงเนี้ยตรงที่กระสุนหมดไวได้มากเลยนะ ก็ผมคิดว่าจำเป็นมากๆ มาในส่วนของ perk นะครับ ซึ่ง perk ที่ผมแนะนำในช่องสีแดงก็ควรใส่ Flak Jacket เพื่อทำให้รอดตายจากแรงระเบิดได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจาก War Machine VTOL หรือว่าระเบิดต่างๆนะครับ หรือ Lightweight ก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ให้มากขึ้นทั้งสองอันนี้ผมว่าอันไหนอันไหนก็ได้ ในช่องสีเขียวควรใส่เป็น Toughness เพื่อลดอาการกระตุกเวลายิงสวนกับศัตรูทำให้คุมปืนได้ง่ายขึ้น และอย่างสุดท้ายที่สำคัญมากๆในช่องสีฟ้าก็คือ Dead Silence เนื่องจากเสียงฝีเท้าในเกมเนี่ยดังมากๆ และผู้เล่นเก่งๆอ่ะมักจะใส่หูฟังเล่นกันทำให้ศัตรูสามารถรู้ตำแหน่งเราได้ง่าย ซึ่งมันไม่ดีแน่ๆนะ ข้อแนะนำในการใช้ปืนกระบอกนี้คือ AK117 เป็นปืนที่ค่อนข้างดีในทุกระยะ ถึงจะไม่ได้แรงสุด แต่ด้วย time to kill ที่ดีและอัตราการลั่นกระสุนที่สูงทำให้เป็นปืนที่ใช้ง่ายมากๆโดยเฉพาะในระยะไกลเมื่อเทียบกับ AR กระบอกอื่นๆนะครับ เพราะงั้นขอสรุปเลยว่า AK117 ในอัปเดต 4.0 เนี่ยยัง meta อยู่แน่นอนครับผมอาจจะไม่ได้top มาก แต่ก็เป็นปืนที่เรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเป็นเพียงคำแนะนำส่วนตัวโดยอ้างอิงจากหลักการและตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนไหนหรือของแต่งชิ้นไหนอะไรยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ สุดท้ายแล้ว skill หรือความสามารถในการเล่นเนี่ยก็ยังสำคัญกว่าอาวุธอยู่ดี เพียงแต่เวลาที่เราเจอศัตรูที่แบบความสามารถใกล้เคียงกันใช่ไหมถ้าเราแต่งปืนที่ดีกว่า หรือว่าใช้ปืนดีกว่า เราก็จะได้เปรียบและสร้างความแตกต่างได้นิดๆหน่อยๆแต่ยังไงโดยรวมเนี่ยความสามารถก็ยังสำคัญมากกว่านั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝึกเล่นกันเยอะๆดีกว่านะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วอยากดูคู่มือปืนไหนเป็นอันต่อไปอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย เราเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย